ยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว เฮ้อทำไมเหลืออยู่เท่านี้ แย่แล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยแย่จริง ทำไมมีแต่ขนมอะเนี่ย ไม่งั้นเราต้องไปทำงานแล้วอ่ะ จุกแจ๊กจุกแจ๊กจุกแจ๊ก ไปสมัครงานก็ได้ Planning team
หัวหน้าคะ วันนี้มีใบสมัครน่าสนใจมาค่ะ เห็นว่าทำลายโปรเจกต์เลยค่ะ เอ๊ะ ก็จะเขียนผิดนะคะ เขียนว่าทำลายโปรเจกต์แต่น่าจะหมายถึงทำหลายโปรเจกต์นะคะ ลองดูสิคะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า วีต้าที่เจสซี่หมายถึงจะเด็กขนาดนี้ เห็นเขาบอกว่าคุณทำมาหลายโปรเจกต์เลยนะ ผมเลยอยากรู้จริงๆว่าอายุเท่านี้จะทำอะไรมาบ้าง อืม ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ ให้ตายสิผลประกอบการคราวนี้ไม่ดีเลย ไม่รู้ว่าบอสจะให้โบนัสหรือเปล่านะ อืม
ผมทำลายมาหลายอย่างเลยนะครับ โปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือสร้างซอมบี้ให้ลุกลามไปทั่วโลก รองลงมาก็เป็นการเผาอุทยานทำร้ายพวกคู่รักหน้าหมันไส้ ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ save ลงมาหน่อยก็
ทำไมเดี๋ยวนี้มันมีแต่เด็กแปลกๆเนี่ย
ระเบิดเค้กวันเกิดของเพื่อนกลางงานเห็นเละเป็นโจ๊ก
แถมพนักงานก็หายากจะตายอยู่แล้วยังจะมีคนลาออกไปอีก
ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ save ลงมาหน่อยก็
ผมต้องทำงานควบกะและยังไม่ได้โอทีทำโอฟรีมาตั้งหลายเดือนแล้วให้ตายสิบอสนะบอส
ระเบิดเค้กวันเกิดของเพื่อนกลางงานเห็นเละเป็นโจ๊ก
มีโปรแกรมอะไรที่เคยใช้หรือว่าถนัดบ้างไหมอย่างพวกเอ่อ Excel Word หรือไม่ก็ Photoshop อะไรพวกเนี้ย
ถ้าหมายถึงอุปกรณ์ในการทำงานแล้วก็โลเอนกินทางฮอยเซอร์อีเกิลเซรัมแล้วก็ใช้ไปหมดเลยครับ
นี่เราได้ยินไม่ผิดใช่ไหม โลเอนกินทังฮอยเซอร์อีเกิลเซรัม นั่นมันโปรแกรมทำงานอะไรเนี่ย หรือว่า มันจะเป็นโปรแกรมใหม่ของพวกเด็กรุ่นนี้ ให้ตายสิ เราต้องเล่นตามน้ำไป อย่าให้เด็กรู้ว่าเราแก่ เอ่อ โปรแกรมพวกนั้นมันไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับงานเท่าไหร่อะนะ ผมคิดว่ามันอาจจะใหม่เกินไปหน่อยสำหรับที่นี่อะนะ แล้วก็ความสามารถของคุณเนี่ย อืม อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับงานที่นี่สักเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าไหนๆก็ได้พบกันแล้ว คุณมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างอะลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ เออ ถือว่าคุยมาพอเป็นพิธีนานพอสมควรละ เห็นที่ว่าต้องรีบจบแล้วสิ
ความสามารถของผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งกินโค้กโดยไม่หายใจ นอนกลิ้งอยู่ห้อง สี่สิบสอง ชั่วโมงโดยที่ไม่ลุกไปไหนแล้วก็ไม่ดื่มอะไรเลย
ความสามารถพิเศษอะไรกันก็แค่เด็กขี้เกียจไม่ใช่เหรอ
เจ็ดสิบสองชั่วโมงโดยที่ไม่เป็นอะไร
ถ้าบอสสามารถเปลี่ยนคนไปได้ก็ดีสิ
แล้วก็ล้างสมอง
ว่าไงนะ จ้าง ตกลง เริ่มงานวันพรุ่งนี้เลย
ใครจริงโคกที่เพิ่งมาส่งเมื่อเช้าไปไหนหมดแล้ว
เออ บอสครับ ในเมื่อโคล่าก็ดื่มไปจนหมดแล้ว อย่าลืมเรื่องโบนัสของผมนะครับ
อืม กึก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 